สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาตกปลาใน สวนสัตว์กันนะครับ
เขาไม่จับใช่ไหม
ไม่จับครับ
อ้าวไป ไหนตังครับตังจ่ายค่าตั๋วก่อนครับ มีตังกี่บาท
บอกไม่มีขาครับ
ฮะ
ไม่มีนะ ดูสระน้ำดูน้ำว่าน้ำ ไม่ครับไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
วิ่งชอบวิ่งมาโค
โอ้
มาคอ
พี่คาเลน คาเลน คาเลนกับพี่จอง เอ้ย
ทำอะไร
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
พอใช้
พอใช้โอ้ พอใช้กับพี่มั่งมีเอา
ระวังข้างหลัง
นะ
มังกี้
ลิง อ๋อ ตัวเล็กจังนู่นน่ะ อันนี้นกอะไร
นกเงือก
นกเงือก
อันนู้นน่ะมาคออันนี้มาคอดำอันนั้นน่ะกระตั้ว
กระตั้วอันเนี้ย นกฮูก
กลัวไหม
อุ้ย
มันแข็ง
อันนั้นเหยี่ยว
เต่าสแนปปิ้งสองหัวหกขา
เอ้ยเต่าแฝดเหรอ
เต่าสองหัว
เต่าสองหัวหกขาก็มันฝาแฝดกันนู่นอีกหัวหนึ่งอยู่นู่น เนี่ยมันฝาแฝดกันเห็นไหม
เต่าสองหัวหกขาสองหาง
โอ้ เต่าแนปปิ้ง ข้างบนด้วย อันนี้พี่จองกับพี่คาแลนวันนี้พี่คาแลนพาพี่จองมาอะไรฮะ พี่คาแลนพาพี่จองมาสวนสัตว์นะ
เม่น
ไหนเม่น
หน้า
ไหนเม่น อุ้ยดูขนมันดิ
นี่มันสะบัดใส่นะ
ไปดู
หันหน้าไปหาพ่อเร็ว
ไอ้ดู พี่คุณทำไมเหมือนกันจังเลยหันมาทำดิ ไก่หรือห่านหรือเป็ด น้อง ฮะ เอาขึ้นรถเลยเหรอ <laughs> ไหน โอ้หน้าม้าหน้าม้าตัดหน้าม้าซะด้วย <laughs> นี่พี่คุณ
หน้ามาเหมือนกันเลยอ่ะ
นะฮะ ใช่ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันถุยน้ำลายใส่หน้าเราได้นะเนี่ย
ไอตัวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อมันมีน้ำลายเหรอ
มันมีน้ำลาย
นู่นไปดูนู่น
อุ้ย มาเต็มเลย
อุ้ยกุมภานอนโอ้ยนอนหลับฝันดีเลยกุมภาน้อย <laughs>
แม่ถ้าแม่ชอบ
นะ ดูนะเขาทำหน้าสงสัยดิ นู่นนู่นนู่นดูเขาทำหน้าสงสัยดูเขาทำหน้างงอันนะอันนะ
เขาห้ามจับ เขาทำหน้างง
อันนะ อันนะ ชอบปีนนะเราอ่ะ เอา
เขาอ้วนเนาะ
ห้ามจับนะเอาแล้วดูนอน
ดูตรงนั้นมันนอน
แล้วดูนอน นอนแบบสบายใจเลยไอ้อย่ามาโย
เขาจะเตะหน้าเพื่อนอยู่แล้ว
ฮะ
เขาจะเตะหน้าเพื่อน
ไปอุโมงค์ปลากัด
ตัวใหญ่มากเลยลูกกาโฮ่ปะเนี่ย ใช่ไหม
ปลาเก๋ายักษ์
ปลาเก๋าเหรอ
ปลาเก๋ายักษ์
มันเป็นรูปถ่ายเป้าลูก ไอ้ว่าไงไวโรด อ่ะพี่คุณ
มันเป็นปลาเก๋ายักษ์
นะปลาเก๋า
ปลาเก๋ายักษ์
ปลานักเลงนี่หว่า ปลาเก๋า
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ไหน อ๋อห่านเป็ด
โอ้โห
อู้เท้ามัน
ฉลาม
ฉลามอะไรแบบนั้นนะ ฉลามอะไรลูก
ฉลามเสือดาว
โอ้ยนี่มาดูข้างบนสิลูก
นี่ฉลาม
ดูดิ
ฉลามเต็มเลย
ปลาฉลามพยาบาลหรือปลาฉลามที่เซา
ดู ปลาไหลไฟฟ้า
อ๋อปลาฉลามพยาบาลนี่
ฉลามอะไรนะลูก ฉลามขี้เซา
ใช่ค่ะฉลามพยาบาลใหญ่เหรอ
เออตัวใหญ่มากดูดิ นู่นมันนอนอยู่ข้างล่างน่ะเห็นไหม
ปลาไหลไฟฟ้าแม่
ปลาไหลไฟฟ้า นี่เหรอ
ใช่ปลาไหลไฟฟ้า
วาย มันจะงับมือลูกนะ ถามนี่ถามหาพญานาคที่ลูก ฮะ
ใช่นี่ปลาไหลไฟฟ้า นี่ฉลาม
<laughs> อันนี้ฉลามอะไรครับมันกัดไหมมันกัดคนเปล่า
ไอฉลามตัวดำๆเนี่ยกัดแต่ไอฉลามตัวข้างล่างเนี่ยเป็นฉลามพยาบาลไม่กัด
มัน ในฟันมันคมเหรอไหนดูฟันมันเอ้ยพวกนี้มันไม่กัด
ไม่พ่อสังเกตฉลามพยาบาลอ่ะมันจะมีเขี้ยวออกมาเนี่ยมันจะไม่กัดแต่ถ้าเป็นฉลามแบบนี้ไม่มีเขี้ยวเนี่ยมันกัด
อ่า อ่า อ๋อ
อันนี้ปลาไหลไฟฟ้าถ้าเราเอามือไปแตะ
ใช่ มีกระแสไฟฟ้า
อันนั้น
เนี่ยมันจะเข้าปากเขาแล้วน่ะนะ
หูฉลาม เอ้ยอันนั้นเหา
เหาฉลามไม่ใช่หูฉลาม <laughs> ปลาตัวเล็กๆเขาเรียกว่าเหาฉลามไม่ใช่หูฉลามลูก เต่าเผือก เผือก
เต่าชอบเผือก
ไป ตอนนี้ถึงไหนแล้วโซนไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูตัวนี้
ถึงโซนไหนแล้ว ไหนอีเห็น เนี่ยเหรออีเห็น
แมน
ถ้าเป็นอยู่บ้านเราไม่เหลือนะเนี่ยนอนแบบเนี้ยเนี่ย อีเห็นเนี่ย มันเป็นสัตว์สงวนแล้ว กระรอกดำ
ล็อกไข่เล็ก
ชิลเหลือเกินนะเธอ
ทำอะไรเหรอ
เธอชิลเหลือเกินนะเธอ เออเธอดู อันนี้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  เขาจูจีกันอยู่ ชิลเหลือเกินนะเธอนั่งชิลเลยเมื่อกี้
ตัวอะไร อีเห็นเผือก
พังพรพ่ออันนี้พังพร
อืม
พังพร
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยพังพรอ่ะ พังพรแอฟริกา
เผือกอันนี้เห็นเผือกพ่อ
อันนี้อีเห็นเผือก
อ้น
อันนี้คือตัว อ้นที่มันอยู่ ไอใต้ดินเหมือนตุ่นอ่ะ
อ๋อ
น้องแจ็คกี้ น้องแจ็คกี้
น้องแจ็คกี้
อ้นเผือก
<laughs> ดูท่านอน
ตัวอะไร
ว้าย
ตัวอะไร
ใครหำมึงใครหำ <laughs>
ค่ะ
ใช่ตะภาพยักษ์ โอ้ย เนี่ยสมัยก่อนอยู่ที่นาเรามีนะแบบเนี้ยลูกตะภาพยักษ์อย่างเงี้ยแหละพ่อจ่อยเคยได้อยู่ตัวใหญ่มากเลยพ่อจ่อยได้
อุ้ย
ขี้กระปอม
อันนี้อะไร
ดูดิ อุ้ย พ่อเห็นแล้วพ่อขนลุกเลยอ่ะดูโอ้ยมันพองดูมันพอง
งูเหลือมไทเทเนียม
ดูเขาพองดิลูก เขากินอะไรอ่ะ
มันกินอะไร
นู่นดูพี่คุณเอ้ยขนลุก
นู่น
งูเผือก
เผือก พญานาค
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 อุ้ยอุ้ยแม่เขาหัวทับกัน
แม่เห็นอันนี้ไม่ขนลุกเท่าเห็นงู
นะ
นี่อีกัวน่าแดงว่ะ
มองหน้า
หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ มันหาเรื่องพ่อมันหาเรื่อง
เอ้ยวัยรุ่น อ๋อสวัสดี
มันบอกว่า
สวัสดี
ไอ้วัยรุ่นรอให้ออกไปได้ก่อนเถอะ
อืม
มาดูงูงวงช้าง
อืม
เป็นงูที่อยู่ใต้น้ำอ่ะ
ไหนงูงวงช้างอ๋อ
งูใต้น้ำ
อันนี้ช้างใหญ่อันนี้ช้างใหญ่อันนี้ช้างน้อย สภาพน้ำ สวัสดี
เต่าทอง
เยอะมากเลย
คุณ เต่าทอง
เต่าสองหัว
ไหนเต่าสองหัว
เต่าสองหัว
เต่าสองหัว เอ๊สวัสดีพ่อใหญ่พ่อใหญ่สวัสดีพ่อใหญ่ เหมือนตือโป้ยก่ายเลยเหมือนตือโป้ยก่ายเลยสวัสดีพ่อใหญ่
เอ้ยตัวเต่า
อันนี้ก็สองหัวครับลูกนี่
สองหัวหกขา
สองหัว ไหนอันนี้ก็ อันนี้สองหัวเหมือนกัน
เฮ้ยตัวเต่า นี่ไงตัวเต่า
ใกล้หมดยังครับ <laughs> หันหน้ามา <laughs> อ้าวเอามือแปะไว้เอามือแปะไว้ <laughs> มาทำอะไรหวัดดีคุยอะไรกัน อ่าอ่า อ่าโอ้เอามือแปะเหมือนกันเออมือแปะพี่คุณเออ เออ
เอา คุยกับลูกเหรอ
เอาเผือก โอ้ย เฮ้ย
อันนี้งูเหลือม
ขนลุก
งูเหลือมไทเกอร์
โอ้ย อะไร
หมาน้ำ
หมาน้ำนะไม่ใช่ม้าน้ำนะเนี่ยหมาน้ำ
อันนี้เขาเรียกคนจีนเขาชอบเลี้ยง มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันอยู่ใต้น้ำ
โอ้โห
มึนมาก
เออ
เบ็ดเราเอามาขึ้นมั้งเนี่ยพ่อ
ตัวใหญ่ อะไรนะ
เบ็ดเราเอามาขึ้นมั้งเนี่ย
<laughs> เออใช้เบ็ดอย่างเดียวเลย ปลาช่อน แปะปลาช่อนแปะซะ หวัดดี
คางคก
คางคกใหญ่มาก อ๋อนี่ปลาปากดาบ
ปลาปากดา
ชะโดชะโด
ทำไมมันทำตัวอย่างเงี้ย
ชะโด มันหักหลังมันหักหลังมันหักเนี่ยปลาชะโดแต่มันเป็นชะโดพิการอ่ะ
ปลาไหล
อืม
ไฟฟ้าป่ะ
ปลาไหลตูหนา
ปลาไหล ปลาอะไรอ่ะทำไมมันขนนกจัง
ปลาผีเสื้อ
ปลาผีเสื้อลูก โอ้ยปรากฏคัง เนี่ยนี่แหละปรากฏคังของแท้ นะ เนี่ยมันชอบอยู่ในถ้ำนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย ไปแล้วนน ปลากระเบน
ไม่เกี่ยวมุกให้หน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่เกี่ยวมุกให้หน่อยเหรอ
ปลากระเบน
อ๋อ
ฮะ
ปลา กินอะไรป้า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยดูดิ อันนี้ปลาอะไร ปลาแรด ปลาแรด
ปลาแรดเผือก
อืม
มันแรด มันแรด
อันนี้ลูก โอ้อันนั้นอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่แมงกะพรุนนะเนี่ย ของปลอม
เขาทำเอาเปล่า
ไม่ของปลอม ปลากระจับ
ไหน
นี่
โอ้ อันนี้ปลาอะไร
นี่ไงปากมันเนี่ย
ปลากระเบน ฮัลโหลสวัสดี
มันยิ้มมันยิ้ม
เออ
กี่คน
เราไปหาปลาแปลกบนเพดาน
อืม
อันนี้ปลาตีน
เอ๊ะนี่ปลา อันนี้น่าจะเป็นยี่สก
พ่อมาดูนี่
หรือไม่นวลจันทร์นวลจันทร์
พ่อมาดูตัวนี้
อ๋อยี่สกไทยลูกอันนี้ยี่สกไทย
ตัวข้างในพ่อ
โห
หมด
อ่า
เออ
ตัวใหญ่มาก
ปลากระหังปลากระโฮ
ปลาบ้า ปลาบ้านู่นกระโห้
นี่กระโฮ
กระโห้
อันนี้ปลาบ้า
อันนั้นยี่สก ยี่สกไทยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิกระโห้โอ้ย
อันนี้ปลาอ้วน
กี่โลวะเนี่ย เนี่ยปลายี่สก เนี่ย
อันนี้ปลา กระเบน ปลา
โอ้พี่คุณ ตัวใหญ่มาก
พ่อมานี่พ่อมานี่ ไอ้แค่พ่อไอ้แค่
หืม อ๋อ Crocodile Junior Crocodile Junior ไม่ทันเลย ห้ามจุ่มมือไหน เออมันตัวใหญ่มากเลยดูดิ
ไม่ไปถ่ายข้างบนนะชัด
ไหน โอ้
ลูกเอาลงไปยังไม่ถึงน้ำเลย
เห็นอยู่ปากมันงับเลย เออสวยสวยดู
เออถ่ายพ่อถ่ายให้อยู่
สวัสดีอยู่ในน้ำเป็นไง โอ้ยรอแล้วรอแล้ว <laughs> รอแล้ว อ๋อ ฮะ เออเอาให้เขา <laughs> ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก ตัวเล็กกินด้วย มาแล้วมาแล้ว ไอตัวเล็ก ไม่เป็นไรจิ้มได้ครับ อืม กินไหมเอ้า เอาขอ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  เออโอ้
ทางออกแล้วนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
โหเหงื่อออกแล้ว